เอ็กซ์ บี เจ็ดร้อย สวัสดีครับพวกผมนิวจากรายการ inewch กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวหูฟัง True Wireless ที่เป็น True Wireless จริงๆนะครับ ภายใต้แบรนด์ของ Sony มีชื่อรุ่นว่า เอ็กซ์ บี เจ็ดร้อย ครับ มีราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถามว่าราคาเท่านี้เหมาะกับคนที่มีกิจกรรม Activity เยอะๆ อย่างเช่นนักวิ่งนักออกกำลังกายนะครับ นักปั่นจักรยานอะไรก็ว่ากันไป แต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้ผลิตมาสำหรับนักกีฬาซะทีเดียวนะครับ เหมาะสำหรับใครที่ชอบฟังเพลงด้วยอ่าพูดถึงเรื่องสีสันกันดีกว่านะครับ สีสันของทาง เอ็กซ์ บี เจ็ดร้อย รุ่นนี้นั้นมีให้เลือกอยู่ สอง โทนด้วยกัน นั่นก็คือโทนสีดำกับโทนสีน้ำเงินแบบที่อยู่ในมือของเราณตอนนี้นะครับ แล้วแกะกล่องออกมาแล้วนะครับ เราจะเจอกับหูฟังลักษณะประมาณนี้นะครับ เนื่องด้วยว่าตัวนี้นั้นมีการดีไซน์ที่ก็ไม่ได้เหมือนชาวบ้านเลย แต่เป็นข้อดีครับ อันนี้ผมขอชื่นชมทำให้เราสามารถจดจำสิ่งนี้ได้ดีกว่ารุ่นอื่นๆนะครับ เริ่มด้วยเรื่องแรกของไอตัวเคสชาร์จก่อนเลยดีกว่า ผิววัสดุการสัมผัสนะครับ เป็นแบบสักๆทำให้เราสามารถถือจับได้โดยไม่หลุดมือ เราสามารถเปิดปิดฝาได้เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของข้อพับแล้วก็การเปิดปิดเนี่ยไม่เหมือนใครอีกแล้วนะครับ เพราะปกติเนี่ยจะเป็นระบบแม่เหล็กใช่ไหม เวลาเราจะปิดมันก็จะดูดแปะเข้าไปเสียงดังๆ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะคล้ายๆบานพับนะครับ ก็เราสามารถที่จะค่อยๆง้าง ค่อยๆเปิด ค่อยๆปิดได้นะครับ สามารถทำให้เสียงดังได้เหมือนกันนะครับ ก็คือปิดแบบนี้ <laughs> อะไรประมาณนั้น และด้านใต้ของตัวเคสชาร์จเนี่ยเราจะเห็นว่ามีสติกเกอร์แบบนี้ เอ๊ะ ปกติก็น่าจะเป็นสเปคที่รองรับการชาร์จแบบ wireless หรือว่าไร้สายอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ไม่รองรับนะครับ คือวิธีการชาร์จเนี่ยจะเป็นการชาร์จผ่านพอร์ต Type C เท่านั้น ก็สามารถที่จะใช้สายที่เราเสียบชาร์จมือถือได้เหมือนกันนะครับ เป็นรูปแบบเดียวกัน ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีการแบ่งระยะเวลาการใช้งานแบบเข้าใจง่ายๆก็คือตัวหูฟังของเราเนี่ยจะมีแบตเตอรี่ที่สามารถใช้งานได้นานสุดก็คือ เก้า ชั่วโมงครับ อ่า แล้วไอ้ตัวแท่นชาร์จหรือว่าเคสชาร์จเนี่ยจะมีแบตเตอรี่ที่สามารถชาร์จไฟเข้าไปที่ตัวหูฟังได้อีก เก้า ชั่วโมง รวมเป็นทั้งหมดนะครับ เราสามารถใช้งานได้นานสุดแบบชาร์จใช้ชาร์จใช้ได้ถึง สิบแปด ชั่วโมงครับ ถามว่าพี่มาบวกเลขให้ผมฟังหรือเปล่า เขาระบุในสเปคมาแบบนี้ให้เข้าใจง่ายๆกันนะครับ ในเรื่องของการดีไซน์เบ้าเก็บหูฟังเนี่ยก็เป็นลักษณะที่เป็นหลุมใหญ่ๆกว้างๆแบบนี้เลยนะครับ ต้องระบุด้านซ้ายด้านขวาเหมือนเดิมนะครับ แบบที่เราคุ้นตากันอยู่แล้ว เราจะสังเกตได้เลยนะครับว่าแม่เหล็กของเขาเนี่ยทำงานได้แบบทรงพลัง เราแค่จ่อๆเข้าไปแบบนี้แล้วปล่อยฮะ ชึบ เห็นไหมฮะมันจะดูดเข้าไปแบบแรงมากแรงจนได้ยินเสียงแปะอะไรประมาณนี้เลยนะครับเวลาเราชาร์จเนี่ยมันก็จะมีไฟบอกสถานะการชาร์จอยู่ที่ด้านในตรงนี้ด้วยนะครับเป็นสีแดงๆชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บเนี่ยไฟแดงๆตรงนี้จะดับหายไปตัววัสดุการดีไซน์หูฟังเนี่ยก็จะเป็น texture เหมือนกับแท่นชาร์จเหมือนกับเคสชาร์จของเขาเลยนะครับก็คือเป็นผิวสักๆแบบนี้นะครับใครที่ซื้อสีดำมาก็จะเป็นเหมือนกันนะครับไอตัวหูฟังนี้มีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เฉพาะไอตัวเคสชาร์จนะครับจะมีน้ำหนักเพียวๆอยู่ที่ สี่สิบแปด กรัมนะครับและไอตัวหูฟังเนี่ยจะมีการแบ่งเป็นข้างละ แปด กรัมนะครับซึ่งดูจากรูปทรงการออกแบบดีไซน์นะครับตัวนี้เนี่ยมีขนาดที่ใหญ่กว่าหูฟังปกติแล้วก็มีทรงที่ไม่ได้เหมือนชาวบ้านอีกแล้วครับท่านตัวหูฟัง Sony WF-XB เจ็ดร้อย ตัวนี้นะครับใช้เวอร์ชัน Bluetooth ห้าจุดศูนย์ เรียบร้อยแล้วนะครับระยะหวังผลเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สิบ เมตรแบบไม่มีอะไรกั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะวางโทรศัพท์ไว้ที่หนึ่งและฟังหูฟังอีกที่หนึ่งเนี่ยถ้าเกิดบ้านใครมีสองชั้นสามชั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าบ้านสองชั้นเนี่ยยังสามารถที่จะรับสัญญาณได้อยู่นะครับและถ้าเกิดว่าใครอยากจะขึ้นไปชั้นสามชั้นสี่เนี่ยผมคิดว่าสัญญาณขาดแน่นอนนะครับและเทคโนโลยีการเชื่อมต่อของหูฟังรุ่นนี้นั้นไม่เหมือนใครนะครับคือเขาจะมีวิธีการเชื่อมต่อตรงๆระหว่างข้างซ้ายข้างขวาได้เลยนะครับนั่นหมายความว่าในเรื่องของอัตรา delay หรือว่า latency เนี่ยจะต้องต่ำกว่าใครๆคือหูฟังบางรุ่นเนี่ยเขาจะต้องมียานแม่ข้างใดข้างหนึ่งครับจะเป็นตัวเชื่อมต่อกับโทรศัพท์แล้วด้านนั้นเนี่ยจะเชื่อมต่อไปยังหูฟังอีกข้างหนึ่งแต่เรื่องนี้ขอกระโดดข้ามไปก่อนครับเราจะมาพูดถึงในเรื่องของ codec การส่งสัญญาณนะครับตัวนี้เนี่ยเขามีเทคโนโลยี เอ เอ ซี ที่เป็นการพัฒนาร่วมของทาง Sony นะครับเทียบเท่ากับการฟังเพลงเป็นไฟล์แบบ เอ็ม พี สาม ได้นะครับแล้วก็จะมีอีกหนึ่ง codec นะครับที่มาพร้อมๆกันเลยอันนี้เราไม่สามารถไปปรับตั้งได้แต่เขาประมวลผลได้ด้วยตัวเองนะครับนั่นก็คือ เอส บี ซี ที่มีค่า bitrate เนี่ยสูงถึงประมาณสามร้อยกว่าๆกิโลบิตต่อวินาทีนะครับเทียบเท่ากับการฟังเพลงจากแผ่น ซี ดี นั่นเองนะครับหูฟังตัวนี้นั้นใช้หูฟังข้างเดียวได้เฉพาะข้างซ้ายเท่านั้นก็จะมีสัญลักษณ์ตัว L แบบนี้เขียนกำกับเอาไว้นะครับถึงแม้ว่าการเชื่อมต่อบลูทูธเนี่ยจะเป็นการเชื่อมต่อจากหูฟังด้านซ้ายไปโทรศัพท์หูฟังด้านขวาไปโทรศัพท์แต่นี่จึงกลายเป็นข้อตินิดหนึ่งนะครับที่ทำให้หูฟัง Sony รุ่นนี้นั้นไม่สามารถใช้งานได้แบบตามใจฉันสำหรับใครที่นอนตะแคงขวาแล้วอยากจะเสียบหูฟังด้านซ้ายอันนี้สบายครับแต่ถ้าใครนอนตะแคงซ้ายแล้วอยากจะเสียบหูฟังข้างขวา รุ่นนี้ทำไม่ได้นั่นเอง เวลาเราใช้หูฟังข้างซ้ายแบบ stand alone อยู่ แล้วเราหยิบหูฟังข้างขวาออกมาจากเคสชาร์จ มาเสียบต่อที่หูของเราเนี่ย เพลงหรือว่าสิ่งที่เรากำลังฟังอยู่นั้นจะมีการ sync โดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องต่อบลูทูธใหม่ หรือว่าจำเป็นจะต้อง pairing อีกครั้งหนึ่งหรือว่าคนละชื่อคนละ device นะครับ ตัวนี้เขาทำงานได้ด้วยตัวเองเลย อันนี้ขอชื่นชมผ่านครับสำหรับใครนะครับที่มีเวลาน้อยแล้วในกรณีที่หูฟังของคุณก็แบตหมด ในกรณีที่เคสชาร์จของคุณก็แบตหมด เราใช้เวลาเพียงแค่ สิบ นาทีเท่านั้นนะครับ เราสามารถที่จะเอาหูฟังมาใช้งานต่อได้นานสุดถึง หกสิบ นาทีหรือว่า หนึ่ง ชั่วโมง โดยระยะเวลาที่เราจะชาร์จไฟกลับเข้าไปในเคสชาร์จของเขาเนี่ย เราใช้เวลาเพียงแค่ สาม ชั่วโมงสำหรับใครที่มองว่านาน อ่ะโอเค ผมก็มองว่านานเหมือนกันนะครับ ระยะเวลาขนาดนี้นะครับ ถือว่าเราอาจจะต้องไปนอนสักตื่นหนึ่งโอเค และนี่คือสเปคทั้งหมดของหูฟัง ดับเบิลยู เอฟ เอ็กซ์ บี เจ็ดร้อย แหมชื่อรุ่นนี้อ่านยากจำยากจริงๆนะครับ หลังจากที่เราเนี่ยเชื่อมต่อกับทางโทรศัพท์ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการ pairing นี่ก็คือเหมือนกับหูฟังทั่วไปเลยไม่ได้มีอะไรแตกต่างนะครับ จะไม่ได้มีตัวแอปพลิเคชันของทาง Sony มาให้เราใช้นะครับ ถึงแม้ว่าเขาเคยมีแอปพลิเคชันที่ใช้งานกับหูฟัง Sony มาก่อน แต่ตัวนี้ก็ไม่สามารถทำงานร่วมกันได้นะครับ ย่านเสียงแบบนี้โทนเสียงแบบนี้นั้นจะไม่สามารถปรับแต่งเสียงได้แล้วนั่นเองนะครับ มีการโปรโมทหรือว่ามีการเขียนระบุไว้ว่าเป็นแบบ Extra Bass หรือว่าเป็นการฟังเพลงที่เน้นไปย่านเสียงทุ้มมากกว่าหูฟังปกติทั่วๆไป ตัวนี้เนี่ยมีการ warranty อยู่ที่ หนึ่ง ปีจากทางผู้จัดจำหน่ายนั่นเองนะครับ แล้วก็มีการเขียนในเรื่องของรายละเอียดการกันน้ำนะครับ ว่าเป็นเทคโนโลยีแบบ ไอ พี เอ็กซ์ โฟร์ สามารถโดนละอองน้ำละอองเหงื่อได้ แต่ไม่สามารถเอาไปใช้ดำนงดำน้ำหรือว่าเปียกฝนหนักๆได้นั่นเองนะครับ และตัวนี้เนี่ยก็รองรับการโทรศัพท์ หรือว่าการคุยสนทนาผ่านระบบบลูทูธระหว่างโทรศัพท์ด้วยนะครับ ตอบโจทย์สำหรับใครที่ชอบคุยงานในขณะที่อยู่ข้างนอกนะครับ อาจจะเป็นด้วยเหตุจำเป็น เราสามารถใช้หูฟังรุ่นนี้คุยงานแบบสบายๆ และในขณะที่เรากำลังโทรศัพท์หรือว่าคุยสายสนทนาอยู่เนี่ยเขาก็มีฟังก์ชันอันนึง นั่นก็คือ side tone เพื่อให้เราเนี่ยได้ยินเสียงบริเวณโดยรอบในขณะที่เรากำลังสนทนาสายอยู่นะครับทำให้เราเนี่ยไม่คุยโทรศัพท์จนเพลินว่าข้างๆเนี่ยอาจจะมีรถมอเตอร์ไซค์มาเฉี่ยวชนได้ เทคโนโลยีตรงนี้จะไม่สามารถเลือกเปิดปิดได้ตามใจชอบนะครับ เวลาเราโทรศัพท์หรือว่ารับสายปุ๊บเนี่ย side tone ก็จะเปิดอัตโนมัติเลยครับ เวลาเราใช้ในการสนทนานั้นจะได้เสียงชัดเจนประมาณไหนฟังรู้เรื่องไหม เดี๋ยวไปดูผลลัพธ์ที่ได้จากการคุยในบ้านและก็คุยนอกบ้านกันครับ
ก่อนที่ผมจะออกไปข้างนอกผมขอแวะโต๊ะทำงานผมแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็เปิดเพลงดังๆแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะ ลองดูว่า side tone ที่ผมบอกนั้นมันทำงานอยู่จริงหรือเปล่า ซึ่งผมไม่สามารถที่จะอัดเสียงในรูหูของผมไปออกใน YouTube เพื่อให้คุณผู้ชมฟังได้นะครับ แต่จะเล่าความรู้สึกแทนละกัน เสียงเพลงที่กำลังเปิดอยู่เนี่ยมันก็ได้ยินเข้ามาในหูของผมนิดนึงนะครับ บางๆเบาๆไม่ได้ดังมาก พอผมกดวางสายหรือว่าหยุด record เนี่ยเพลงที่กำลังดังอยู่ด้านหลังเนี่ยมันก็เบาลงไปจริงๆ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังจากการเปิดเพลงดังๆด้านหลังแบบนี้นั่นก็คือการทดสอบ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมกำลังได้ยินเสียงคุยของผมเนี่ยโดยที่เพลงมันเบามากๆ หรือไม่ได้ยินเลยแสดงว่าทำงานได้ดีจริงๆครับ โอเคตอนนี้นะครับเราก็ได้ออกมาข้างนอกแล้วนะครับ ตอนที่มีรถแบบวิ่งจอแจนะครับ ก็มีมอเตอร์ไซค์มีรถโน่นนี่นั่นนะครับ ซึ่งก็จะมีเสียงแบบบนถนนแบบปกติทั่วๆไปอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ใส่หูฟังของ Sony ทั้งสองข้างเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ record ในขณะที่เรากำลังแบบสนทนาสาย เรามาดูกันว่าสามารถที่จะตัดเสียงรบกวนโดยรอบได้ดีแค่ไหนนะครับ ไม่ได้แบบว่าได้ยินเสียงมอไซค์ชัดมากขนาดที่รู้ว่าเป็นมอไซค์แบบรุ่นเล็กรุ่นใหญ่อะไรเงี้ยไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ ซึ่งไอหูฟัง in-ear เนี่ยปกติมันจะแบบปิดสภาพเสียงรอบข้างหมดเลยเพราะว่ามันเป็นแบบอุดหูใช่ไหมแต่ตอนนี้พอมันมีไมโครโฟนเนี่ยมันก็พอจะรู้เรื่องสถานการณ์ได้บ้างนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าเวลาคุณจะเดินทางกลับบ้านเนี่ยคุณจะคุยกับคนอื่นรู้เรื่องหรือเปล่า ในกรณีที่หัวหน้างานคุณอาจจะโทรมาคุยณเดี๋ยวนี้เลยไงเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการทดสอบริมถนน แม้วันนี้รถน้อยมากนะปกติรถจะเยอะกว่านี้นะครับแล้วก็เสียงดังกว่านี้ ถือว่าเป็นโชคดีของทางโซนี่หูฟังตัวนี้ไปนะครับเออสถานการณ์มันไม่ได้แบบว่าเลวร้ายมากหรือว่าแบบโหดมากนะครับ มันก็โอเคอยู่นะ
เวลาเราเชื่อมต่อหูฟังของ Sony รุ่นนี้นะครับ ทุกๆ ครั้งเนี่ยจะมีการบอกในหูฟังของเราว่า power on แล้วก็บอกจำนวนแบตเตอรี่ของเรานะครับ สมมุติว่าแบตเต็มเขาก็จะพูดว่า fully charge แต่ว่าถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่อ่อนเขาก็จะบอกว่า low battery นั่นหมายถึงว่าเราจะต้องเตรียมชาร์จไอตัวหูฟังเพื่อที่จะใช้งานต่อนะครับ โอเค เริ่มจากการใช้ฟังเพลงในแอปพลิเคชัน YouTube นะครับ เวลาเราฟังเพลงใน YouTube เนี่ยตัวแอปพลิเคชัน YouTube จะมีการช่วยแก้ไขในเรื่องของ latency ของหูฟังประมาณหนึ่งทำให้เราสามารถได้ภาพกับเสียงที่ค่อนข้างตรงกันนะครับ หูฟังด้านซ้ายนะครับจะมีการแบ่งคำสั่งออกมาเป็นลักษณะว่าเราสามารถกดหนึ่งทีนะครับเพื่อเพิ่มเสียง แล้วถ้าเกิดว่าเรากดปุ่มค้างไว้ จะเป็นการ volume down นะครับหรือว่าการลดเสียงนั่นเอง แต่เราจะต้องกดค้างไว้เรื่อยๆ จนกว่า volume จะไปเป็นศูนย์ไม่ได้มีการเป็นคำสั่งอื่นๆใดๆ จากหูฟังด้านซ้ายอีกแล้วนะครับกดคำสั่งจากทางหูฟังด้านขวานะครับแบ่งคำสั่งออกมาได้อีกหลายรูปแบบเลยนะครับโดยเริ่มจากการกดหนึ่งทีนะครับเพื่อเป็นการ pause หรือว่าการ play เพลงนั้นๆ แต่ถ้าเกิดว่าเรากด double click นะครับ จะเป็นการเปลี่ยนไปเพลงถัดไปนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าเรากด triple นะครับ หรือว่าการกด สาม ทีเนี่ย จะเป็นการกลับไปเพลงเมื่อสักครู่นี้เหมือนเดิมนะครับ โอเค ซึ่งปุ่มคำสั่งของเขานะครับก็ง่ายแสนง่ายแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมไม่จำเป็นจะต้องจำอะไรเยอะแยะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมกดทางด้านปุ่มข้างขวาไว้ประมาณสามวินาทีนะครับจะเป็นการเรียก Google Assistant นะครับหรือว่าระบบการช่วยเหลือของเรานั่นเองซึ่งถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะครับกำลังฟังเพลงอยู่แบบนี้นะครับและคุณผู้ชมถอดหูฟังออกมาจากเบ้าหูของคุณเนี่ยเพลงจะไม่ได้มีการหยุดเล่นนะครับสังเกตได้จากตัว player ของ YouTube ได้เลยว่ากำลัง play เพลงนี้อยู่นะครับซึ่งนั่นหมายความว่าหูฟังตัวนี้ไม่ได้มีเซ็นเซอร์การถอดการใส่ของคนที่กำลังใส่หูฟังนั้นอยู่นะครับทุกครั้งที่เราจะเลิกใช้หูฟังรุ่นนี้นั้นเราจะต้องเก็บหูฟังกลับเข้าไปที่เคสชาร์จของเขานะครับสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังดูคลิปนี้อยู่แล้วกำลังสงสัยนะครับว่าทำไมการดีไซน์ของหูฟังรุ่นนี้นั้นมันดูแปลกตามันดูไม่เหมือนชาวบ้านหูฟังจะไม่ได้หลุดออกจากหูของเราได้โดยง่ายเพราะว่าการที่เขาออกแบบไอ้ตรงข้อบิดข้อเกลียวตรงนี้เนี่ยเพื่อให้เราสามารถใช้หูฟังและยึดกับใบหูได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับเขามีทริคการใช้งานจิ้มไปที่รูหูของเราก่อนนะครับแล้วก็บิดไอตัวหูฟังเนี่ยให้มันชิดกับใบหูของเรานิดนึงนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายด้านขวานะครับซึ่งเหตุผลที่เราจำเป็นต้องบิดไอตัวหูฟังเข้าไปที่ใบหูของเรานิดนึงในขณะที่เรากำลังจะใช้งานเนี่ยเป็นเพราะว่าไอ้เกลียวที่ผมบอกคุณผู้ชมไว้ตอนแรกเนี่ยมันเป็นการออกแบบให้รับเข้ากับใบหูของเราที่มันจะเป็นแบบเกลียวๆเข้าไปตรงนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่ใช้หูฟังรุ่นนี้แล้วรู้สึกว่าไอ้ตัว ear cup หรือว่าตัวจุกซิลิโคนหูฟังมันไม่ได้เหมาะสำหรับเราเลยมันใหญ่ไม่พอมันเล็กจนเกินไปเนี่ยเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนไซส์ของเขาได้นะครับเขาจะมีอะไหล่ให้เราอยู่ทางในกล่องนี่แหละเราเปิดฝาออกมาแบบนี้นะครับและเขาจะมีให้เราอีกจำนวนสามขนาดเหรออู้ให้มาเยอะเลยทีเดียวนะเท่ากับว่าเขามีมาให้เราทั้งหมดเนี่ยจำนวนสี่จุกด้วยกันนะครับในนี้จะมีไซส์ S M L นะครับแล้วก็จะมีตัวที่ใส่มาจากโรงงานอยู่แล้วให้อีกหนึ่งชุดนั่นเองนะครับการที่เราสามารถเปลี่ยนไอตัวจุกขนาดหูฟังได้เนี่ยจะมีผลสำหรับในการฟังเพลงด้วยนะครับไอตัวเวทีเสียงหรือว่าย่านเสียงบางย่านเนี่ยมันจะมีลักษณะที่เปลี่ยนออกไปจากเดิมนะครับใครเคยลองทดสอบนะครับลองใส่จุกหูฟังที่มีขนาดใหญ่ๆหน่อยเนี่ยเวลาเราอุดเข้าไปที่รูหูของเราเนี่ยเสียงมันจะกระหึ่มมากขึ้นอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวจากทางผมเองนะครับเราจะได้โทนเสียงที่เน้นเสียงเบสนุ่มลึกอยู่จริงนะครับก็ไม่ได้ไปกลบเกลื่อนหรือว่าไปกระทบกับเสียงย่านอื่นๆคนที่ชอบฟังเพลงแบบกระหึ่มกระหึ่มอย่างเช่นพวก อี ดี เอ็ม ก็สามารถที่จะได้ย่านเสียงที่กระหึ่มไม่แพ้รุ่นอื่นเลยนะครับแต่สำหรับใครนะครับที่ฟังเพลงที่เป็นลักษณะว่าเป็นเครื่องดนตรีจริงๆไม่ว่าจะเป็นเครื่องสายเครื่องตีที่จะต้องเล่นจริงๆไม่ได้มาจากคอมพิวเตอร์เนี่ยก็สามารถที่จะแสดงผลด้านเสียงได้โอเคเลยนะครับผมยกตัวอย่างเป็นเพลงของ Silly Fools แล้วกันก็สามารถที่จะได้ยินเสียงเบสได้อย่างชัดเจนนะครับย่านเสียงกลางเนี่ยเป็นเสียงที่มาจากเครื่องสายอย่างเช่นกีตาร์นะครับหรือว่าเครื่องตีอย่าง percussion จะไม่ได้เป็นเสียงอุดอู้เหมือนเสียงตีกระมังอะไรประมาณนั้นครับและโทนย่านเสียงแหลมเสียงที่เป็น hi-hat อย่างเช่นเครื่องตี อย่างเงี้ยเราจะได้ยินไม่แพ้กับย่านอื่นๆนะครับ อีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่การฟังเพลงจากหูฟังรุ่นนี้ได้ย่านเสียงที่ค่อนข้างจะครบ ค่อนข้างจะเต็มอิ่มและแน่น ๆ แบบมีมวลไม่ได้บางเบาจนเกินไปเนี่ยเป็นเพราะว่าขนาด driver ของทางหูฟังรุ่นนี้นั้น สิบสองมิลลิเมตรนะครับซึ่งการที่เรามีหูฟังที่มี driver ขนาดใหญ่เนี่ยจะทำให้เราได้ฟังเพลงแบบมีกำลังขับมากกว่าปกติทำให้เราได้ยินเสียงย่านนั้นๆ ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับเข้าสู่ช่วงสรุปกันนิดนึงนะครับก่อนที่เราจะทิ้งท้ายไปสำหรับคลิปรีวิวหูฟังตัวนี้ ถึงแม้ว่าตัว Sony นั้นจะมี rate ราคาที่ไปทางค่อนข้างกลางถึงค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าในเรื่องของแอปพลิเคชันณตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้มีมารองรับการทำงานของหูฟังรุ่นนี้นะครับทำให้หลาย ๆ ส่วนนะครับที่ควรจะมีใน rate ราคาเดียวกันนั้นถูกตัดออกไปสำหรับรุ่นที่มีแอปพลิเคชันเนี่ยเขาจะมีการตั้งค่าในเรื่องของ notification ได้ คนไลน์มาหาเราในกรณีที่มีคนมาคอมเมนต์ใน Facebook ของเราเนี่ยหูฟังก็สามารถอ่านการแจ้งเตือนนั้น ๆ ให้เราฟังได้นะครับแต่พอไม่มีแอปสิ่งนี้ก็เลยกลายเป็นว่าไม่มีให้เราใช้งานนะครับสำหรับใครที่ซื้อมาแล้วรู้สึกว่าเบสมันเยอะจนเกินไปอยากจะลดลงหน่อยเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะ อี คิว ผ่านแอปได้เนื่องจากแอปมันไม่มีนั่นเองนะครับเขาผลิตมายังไงเขาสร้างมายังไง เราก็ต้องใช้อย่างนั้นไปจนถึงแบบมันหมดอายุขัยของมันอ่ะใช้หูฟังรุ่นนี้แรกๆนะครับอาจจะรู้สึกว่าอึดอัดอาจจะรู้สึกว่ามันเทอะทะพอใส่ไปแป๊บหนึ่งเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะคุ้นชินแล้วนะครับไม่ได้มองว่ามันเป็นอะไรที่ใหญ่จนทำให้หูของเราเนี่ยมันดูแปลกตา แต่อย่างที่บอกครับเขามีการดีไซน์ให้มันล็อกกับใบหูของเรา เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยลองเอาไปหมุนๆแล้วก็ลองปรับใช้ดูครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจสำหรับหูฟังแบบใหม่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
สวัสดีครับผมนิวจากรายการ inewch นะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่เรื่องของกล้องกันอีกแล้วนะครับและสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของเราตอบโจทย์สำหรับคนที่เป็นนักรีวิวหรือว่าเป็น Vlogger นี่คือ Sony แซด วี วัน เป็นกล้อง compact ตัวใหม่จากทาง Sony ค่ายสีส้ม
เข้าสู่ช่วงในการใช้หูฟังรุ่นนี้ในการทดสอบการเล่นเกมกันเลยดีกว่านะครับ เราจะทดสอบกับเกมยิง เอฟ พี เอส อย่าง พับจี ซึ่งเกมเกมนี้เนี่ยไม่ได้มีตัวช่วยในการลด latency เพราะฉะนั้นเราจะได้ค่าการหน่วงเวลาแบบจริงๆจากทางหูฟังรุ่นนี้นะครับเราจะทดสอบด้วยการยิงปืนออกไปเป็นทีละนัดนะครับปั้ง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 แบบนี้เพื่อมาดูกันว่าภาพกับเสียงนั้นตรงกันหรือเปล่านะครับจากการทดสอบที่ได้นะครับเนื่องด้วยว่าตัวนี้มีเทคโนโลยีการเชื่อมต่อตรงๆระหว่างข้างซ้ายข้างขวาไปยังโทรศัพท์ในเรื่องของ latency นั้นจะต้องต่ำเป็นพิเศษและนี่คือการทดสอบที่ได้ครับ จากการทดสอบตรงนี้นะครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมเนี่ยใช้มือถือที่แตกต่างไปจากผมเองการทดสอบก็จะมีการคลาดเคลื่อนออกไปนะครับมือถือ Android บางรุ่นนะครับถ้าเป็นรุ่นเก่าหน่อยเนี่ยค่า latency อาจจะสูงกว่าการทดสอบที่คุณผู้ชมได้เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับนั่นแปลว่าถ้าใครซีเรียสในเรื่องของการฟังเพลงหรือว่าดูหนังที่ภาพจะต้องตรงกับเสียงให้มากที่สุดตัวนี้ก็จะตอบโจทย์สำหรับใครที่กำลังหาอยู่นั่นเองครับและสำหรับเรื่องราวทั้งหมดนี้นะครับที่เรามาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับหูฟัง True Wireless Sony ดับเบิลยู เอฟ เอ็กซ์ บี เจ็ดร้อย แม่ชื่อรุ่นเนี่ยจำยากจริงนะครับผมเองเนี่ยยังกลัวจำผิดเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าจำผิดนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็จะกลายเป็นอีกรุ่นทันทีเลยส่วนในเรื่องของราคาจัดจำหน่ายนะครับ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณซื้อผ่าน online store นะครับก็อาจจะมีโปรโมชั่นส่วนลดโน่นนี่นั่นทำให้คุณเนี่ยได้ราคาถูกกว่าใครนะครับก็ลองไปดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ Lazada Mall Shopee Mall ไว้อยู่ใต้คลิปนี้นะครับแน่นอนครับว่าศูนย์ของทาง Sony เนี่ยเขาก็จะมีหูฟังหลากหลายรุ่นเนี่ยสามารถ test เสียงก่อนได้นะครับแต่ต้องสอบถามเขาก่อนนิดนึงนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยยังมีเรื่องของโรคระบาดโควิด สิบเก้า อยู่ในเรื่องของการทดลองอุปกรณ์ต่างๆอาจจะมีข้อจำกัดอยู่เล็กน้อยวันนี้เรามาเล่าให้ฟังแล้วใครสงสัยจุดไหนพิมพ์คอมเมนต์บอกผมไว้ที่ด้านใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับขอความร่วมมือว่าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามรายการของเรานะครับก็กดปุ่ม Subscribe ไว้ได้เลยนะครับมีคลิปใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นฝั่งมือถือฝั่งกล้องฝั่งแกดเจิตฝั่งอะไรก็แล้วแต่ที่เราอยากจะทำในอนาคตเนี่ยจะได้เห็นก่อนใครและสำหรับวันนี้ผมนิวจากรายการ inewch ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ